พอดี จากที่ สังเกตแล้วก็อยู่นำเขามาตลอดแต่ละครับ ก็คือ เป็นหมูที่อันนี้คือเป็นหมูที่บ่เคยผอมละกันนะครับ ผมหลายหลายๆคอกหลายๆคนอาจจะมีติดคอกอยู่แล้วนะครับ หลายๆคอกหลายๆคนอาจจะมีติดคอกอยู่แล้ว ก็คือเป็นหมูแคระ แต่ก็บ่รู้จะไปพัฒนาไปสายใดอันนี้คือให้เบื้องเบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนเนี้ยอันนี้คือเป็นหมูหมูป่าแคระนะครับ เบื้องต้นกันนะครับ ผมก็เลยว่าเนี่ยจังเสีย ให้เบื้องนะครับ เนี่ยตัวสีดำนี่พี่น้อง พี่น้องนี่คือสีดำนี่ คือ ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มคือเก่านะครับ ผม ครับผม อ่ามื้อนี้เนาะครับมื้อนี้พอดี จากที่ สังเกตแล้วก็อยู่นำเขามาตลอดแต่ละครับ ก็คือ เป็นหมูที่อันนี้คือเป็นหมูที่บ่เคยผอมละกันนะครับ ผมใส่คำว่านี้ละกัน ใส่หยังเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นเหมาะต่อการพัฒนานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแล้วก็พามาบอกในด้านการพัฒนาของสายพันธุ์นี้แล้วกันครับผม ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังคลิปครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปครับ ครับผมเดี๋ยวกติพาเขามาเบิ่งกันเลยบอบอลำบอลีลากันแหละครับก็คือเป็นสายพันธุ์ นี่ครับ เป็นหมูแคระ เป็นหมูแคระหลายหลายๆคอกหลายๆคนอาจจะมีติดคอกอยู่แล้วนะครับ หลายๆคอกหลายๆคนอาจจะมีติดคอกอยู่แล้ว ก็คือเป็นหมูแคระ แต่ก็บ่รู้จะไปพัฒนาไปสายใดอันนี้คือให้เบื้องเบื้องต้นก่อนนะครับ ลองให้เบิ่งก่อนว่าเป็น เป็นแม่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไก่คลอดแล้วล่ะเจ้าข้าวปุ้นผมเอง ก็คือตอนนี้ก็คือท้องแล้วก็เต้านมเขาลงหลายแล้วล่ะครับเต้านมเขาลงหลายแล้ว ประมาณนี้ให้เบิ่ง เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งในคอกให้เบิ่ง เดี๋ยวจะได้เห็นว่า เขา มีรูปร่างประมาณใดแล้วก็พัฒนาแล้วก็เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่า <coughs> เขาพัฒนา ไปในรูปแบบใดนะครับ พัฒนาไปในรูปแบบใดว่าผมผมเห็นแล้วแล้วก็ผมเทียบกับ หมูป่าที่ผมมีแล้วก็คือ หมูหมูแค่เนี่ยไปต่อได้นะครับ ไปต่อได้ก็คือ โดยที่ <coughs> เขาเลือกน้ำเชื้อให้ ให้ถือเกินละกันครับผม ส่วนตัวนี้ครับ ในคลิปตัวนี้เป็นเจ้าข้าวปุ้นเนาะ ตอนนี้ที่เห็นก็คือราวนมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสี่เต่านะครับ ตัวนี้แล้วก็หลังบ่หักนะครับหลังบ่หักบ่แอนบ่ถือว่าแอนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หลังเขาเริ่มเริ่มแอนนิดนึงเพราะว่าอย่างเขาไก่คอดนะครับ เขาไก่คอดลักษณะประมาณนี้เลยก็คือไก่คอด แล้วที่เนี้ยผมเอา ในท้องเนี่ย ผมเอาพอปลาผสมอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็คอกต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาอีกสายพันธุ์หนึ่งเข้าไปนะครับ โดยที่ผมจะผสมเทียม โดยที่ผมจะผสมเทียมเพราะว่าอย่าง ผมรู้สึกว่าการผสมเทียมเนี่ย ดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกสายพันธุ์ใดแล้วก็ บ่มีคำว่าสายเลือดชิดนะครับ ผมว่าเหมาะต่อการที่เราสำหรับคอกที่บ่ บ่มีตัวผู้นะครับเราใส่วิธีนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าอนาคตนะครับอนาคตเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังศึกษาการผสมเทียมอยู่ผมได้เบิ่งแล้วล่ะบ่ยากครับแต่ว่าคือถ้า ถ้าพี่น้องสนใจเดี๋ยวถ้าผมประสบผลสำเร็จในตัวนั้นเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดคลิปลงว่าในการผสมเทียมของของหมูของหมูเนี่ยเฮ็ดแบบใดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนให้เบิ่งหมูแคระประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกเขานะครับบัดนี้ ว่า จะจะจะพร้อมจะยังบ่เพราะว่าตอนเนี้ยผมเก็บลูกเขาไว้สองตัวเพื่อ เพื่อเป็นการพัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่า ผมผมเห็น หลายๆด้านแล้วแล้วก็ผมเลี้ยง ตอนนี้อยู่น้ำผม ตอนในท้องตอนนี้เป็นคอกที่ น่าจะที่สามที่สามในท้องนะครับที่สาม ก็ตกประมาณตอนเนี้ย ถ้ารวมๆแล้วเขาน่าจะท้องที่หาอยู่ในท้องเขานะครับ แต่ที่เนี้ย ผมเลยเห็น หลายๆด้านตอนเอามานะผมใหม่ๆน่ะคอกแคบเกินไปแล้วก็นอนทับลูก ก็เลยปรับเปลี่ยนหลายๆด้านตอนนี้ลงโตไปแล้ว แล้วก็ เห็นพี่น้องหลายๆคอกหลายๆท่านนะครับ เอา เอาหมู หมูป่าเขามาผสม ก็จะเป็นสีดำก็จะไม่ได้ออกแค่หลายนะครับเดี๋ยว ให้เบิ่งเดี๋ยวหาตัวรอกัน อันนี้เป็นยาเนเปียนะครับ ให้เบิ่งเลย ตอนเนี้ยอันนี้คือเป็นหมูหมูป่าแคะนะครับ เบื้องต้นนี่คือหมูป่าแคะ จะออกจะออกลักษณะปลาแต่ว่าทรงเนี่ย ปลานี่คือออกดำๆเลยประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> จะบ่แม่นปลาดำนะครับอันนี้คือเป็นหมูป่าแคะ ให้เบิ่งลักษณะประมาณนี้เลย แล้วก็บ่เคยผอมนะครับบ่เคยผอมให้เบิ่งเลย หลังก็บ่หัก หลังบ่หักก็ประมาณนี้เพราะว่า รูปทรงต่างๆเขาก็จะคล้ายๆพ่อเขาบางส่วนนะครับ แต่ว่าคือที่ผมเห็นข้อดีตัวเนี้ยคือเขาบ่เคยผอม เขาเขาบ่เคยผอมก็ให้กินหยังก็บ่ผอม บ่เลือกกินพร้อมกินได้ทุกอย่างครับแล้วก็มัน ผมก็เรียกว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์คือ มันดีต่อการพัฒนาเราสามารถเลือกสายใดเข้าไปก็ได้ เราสามารถเลือกสายใดเข้าไปก็ได้แล้วก็เราสามารถ พัฒนาไปในรูปแบบใดก็ได้สิครับ ผมก็เลยเห็นจุดดีตัวนี้ ก็เรียกว่าลองเอาตัวนี้มาพัฒนาเบื้องตอนนี้ยังเป็นอยู่สองสายอยู่นะครับตอนเนี้ยคือเป็นแม่หมูแคะ หมูแคะ ผสมพ่อปลาครับเดี๋ยวอนาคตนะครับเดี๋ยวเป็นสัตว์เดี๋ยวผมก็จะลองเอา อ่าน้ำเชื้อดูล็อกไซนะครับผมจะเอาลองเอาน้ำเชื้อดูล็อกไซเพราะว่าเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งอันนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยเป็นจุดที่ ผม ไอ มีความความที่อยากจะพัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่า ในด้าน ผมเห็นหลายๆอย่างนะครับผมเห็นหลายๆอย่าง ประประกอบกันนะครับผมก็เลยว่าเนี่ยจังเสีย ให้เบิ่งนะครับ เนี่ยตัวสีดำนี่พี่น้อง พี่น้องนี่คือสีดำนี่ คือเป็นหมู อ่าแม่เขาเป็นหมูแคะนะครับแล้วก็พ่อเขาเป็นน้ำ น้ำเชื้อดูล็อกดำครับ เทียบใส่เทียบใส่กับหมูป่า ชัดๆเลยครับประมาณนี้ อายุเท่ากันนะครับอายุเท่ากันแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องเห็นแล้วก็แตกต่างกันไปพี่น้องลองสังเกตเบิ่งเฮาเห็นหยังคือหลักๆเลยก็คืออ่าลักษณะภายนอกคือรูปร่างรูปร่างที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ ขนาดโตนะครับขนาดโตความสวยงามถ้าคนมักหมูป่าก็จะว่าหมูป่าสวยงามก็จริงอยู่ครับเนี่ยประมาณเนี่ย แต่ว่าถ้าหมูป่าได้ขาดการน้ำเลี้ยงดีๆ อีหลีเนี่ย ช่วงหลังเขาสะโพกหลังเนี่ยครับ ก็จะแหลม แต่ว่าเบิ่งหมูแคะผสมเอ่อดูล็อกเบิ่งนะครับนี่ให้เบิ่งใส่กันเลย ช่วงนี้ผมทะผมทายตอนนี้คือตอนเที่ยงนะครับ ผมทายตอนนี้คือตอนเที่ยง จะบ่ได้กินอาหารก็คือให้เบิ่งตอนบ่ได้กินอาหารนี่แหละครับจะรู้ว่าข้อแตกต่างเป็นแบบใด แล้วก็อันนี้คือหมูที่อายุซ้ำกันนะครับแล้วก็ช่วงช่วงโต ต่างกันหลายนะครับ ลักษณะ บ่ได้ผิดแปลกไปจากหมูหมูแคะผสมหมูป่าหลายแต่ว่าคือผมเห็นแล้วว่าช่วงโตยาวแล้วก็จะออกไปทาง ดูล็อกก็คือกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็เด่นที่สุดเด่นที่สุดที่ผมสังเกตมาคือบ่เคยผอมครับ บ่เคยผอม อันนี้ผมออกมาตั้งแต่ที่ได้ ที่ได้อายุแค่ยี่สิบมื้อนะครับ คือก่อนกำหนดสามสิบมื้อด้วยซ้ำ ก็ยังรอดเท่าซุมื้อนี่ครับผมออกมาอยู่สิบโตเออเก้าโตสิบโตนี่แหละ รอดทุกโตนะครับที่เหลือผมก็แบ่ง ลูกค้าไปหลาย แล้วก็ที่เนี่ยก็เลยจงไว้ตัวนึงเนี่ยครับ เห็นว่าเขามีจุดเด่นแล้วก็ ดีต่อการพัฒนาผมก็เลยเก็บไว้ตัวนึง เนี่ยครับบ่แม่นดำภูพานนะครับต้องบอกแบบนี้บ่แม่นดำภูพานนี่คือเป็นหมู แคะผสมหมูดูล็อกที่เป็นน้ำเชื้อครับแล้วก็สองตัวที่ผมทายก่อนนั่นนี่ที่เป็น อ่าแคะปลาเนี่ยครับผมจะเอาน้ำเชื้อดูล็อกใส่ แล้วก็มาเบิ่งกันว่าจะเป็นในรูปแบบใดนะครับแต่ว่าคือตอนเนี้ยผมเห็นข้อแตกต่างแล้วล่ะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยเพราะว่า คือเด่นๆหลักๆผมนะครับอยู่คอกผมก็จะเป็นหมูป่าเลือดผสมนะครับบ่แม่นหมูป่าเลือดร้อย ผมก็จะบ่ได้ซีเรียสในเรื่อง อ่าต้องเป็นเลือดร้อยตลอดนะครับผมสามารถไปต่อยอดได้ตลอด ผมจะบ่ว่าเอ้ยต้องเป็นเลือดร้อยเท่านั้นจังซี่ครับก็คือบ่แม่นบ่แม่นคอนเซปต์ของคอกผมนะครับคอกผมคือ หมูป่าเลือดผสมหรือว่าลูกผสมประมาณนี้นะครับ เบิ่งเทียบชัดๆใส่กันเลยครับ อายุเท่ากันนะครับอาอาจจะต่างกันแค่ จำนวนมื้อซื่อครับแต่ว่าในในด้านอายุอ่ะสามเดือนเท่ากันนะครับเบิ่งเบิ่งเทียบประมาณจังซี่เลยเบิ่งเทียบใส่กันเลย ถ้า ถ้าที่ผมศึกษามาที่ว่าผมอยู่นำเขามาตลอดนะครับโดยที่ ผมใช้ประสบการณ์ที่ว่าเฮาดูเฮาดูแลเขาอยู่ตลอดอ่ะ ผมก็ผมรู้ว่า หมูแคระเนี่ยเป็นหมูที่ทนต่อโรคกว่าหมูป่านะครับ หมูแคระเป็นหมูที่ทนโรคกว่าหมูป่านี่ผมกล้าเว้าเลยเว้าเลยนะครับหมูป่าเลือดผสมนะครับบ่แม่น อ่าถ้าเป็นในกรณีของหมูป่าเลือดร้อยอ่ะ ผมผมยังบ่ได้สัมผัสผมก็ยังเว้าบ่ได้แต่ว่าคือถ้าเอาหมูแคระแบบเนี้ย เทียบกันกับหมูป่าเลือดผสมแบบจังซี่ครับ ที่บ่แม่นเลือดร้อยอ่ะ ผมกล้าเว้าได้เลยว่าหมูแคระ ประมาณเนี้ย ทนทนต่อโรคครับ ทนต่อโรคแล้วก็ บ่เคยผอม ให้เห็น บ่ถึงถ่ายเหลวหรือว่าอิหยังก็บ่เคยซูบผอมให้เห็นครับอันนี้คือข้อดี ให้เบิ่งใส่ๆกันประมาณนี้เลยนะครับเทียบกันเลย โตต่อโตใส่กันเลยครับ นี่แหละครับอันนี้คือหมูสายพัฒนาของผม ผมมองเห็นจุดนี้แล้วแล้วก็ หมูดำภูพานตัวนี้ผมก็ผสมไปแล้วตัวนึงก็รอเบิ่งว่าเขาจะจะผสมติดบ่คันผสมบ่ติดเดี๋ยวผมซ้ำเป็นอ่านี่ให้ เพราะว่าเดี๋ยว ที่กำลังเห็นกันนี่ก็คือผมจะพัฒนาเป็น หมูแคะผสมน้ำเชื้อดูล็อกนะครับน้ำหมูแคะผสมน้ำเชื้อดูล็อกนี่ครับ ให้เบิ่งงามๆเลย ผมก็ถือว่าผมประทับใจเลยนะครับอันนี้คือผมเห็นอีกคอกนึงนะครับอันนี้คือผมซื้อต่างคอกมา ผมเลยว่าเอ้ย เขาท่าดีไว้ส่งนี่ แต่ว่าต้นทางก็เจ้าว่าเจ้าบ่รู้ก็เจ้าขายถิ่มครับก็เจ้าขายถิ่มก็เจ้าว่า เอ่อก็เจ้าขายบ่ได้ก็เจ้าบ่ง่ายเพิ่นบ่รู้วิธีการขายสิครับ เพิ่นก็ยกเลิกเลี้ยงเลิกเลี้ยงไปจังซี่ไหมครับ แล้วฝากอีกเรื่องนึงนะครับฝากอีกเรื่องนึงสำหรับพี่น้องที่ ติดตามช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มมาตลอดนะครับ คำว่าเลิกเลี้ยงสำหรับผมใส่บ่ได้ครับคำว่าเลิกเลี้ยงครับสำหรับผมบ่มีคำว่านั้นครับเพราะว่าหยัง ผมยังเห็นรายได้จากตัวนี้อยู่ครับบ่แม่นว่า ผมจะตามกระแสว่าเลิกเลี้ยงนะครับแต่ว่าคือสำหรับผมเนี่ยคำว่าเลิกเลี้ยงบ่มีแน่นอนครับไปต่อยอดได้สบายครับเพราะว่าช่องทางการตลาดที่ที่ผม ทำความทำความรู้จักไปแล้วเนี่ยคือประสบ ผลสำเร็จเบิดแล้วล่ะครับ อันนี้สวยงามนะครับพี่น้องเบิ่งรถ ให้เบิ่งชัดๆเลยครับ ให้เบิ่งชัดๆว่างามบ่ แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากแบ่ง ตัวนี้ผมก็สามารถ โอ้ยังบ่กล้าเว้าปานใดนะครับ <laughs> ยังบ่กล้าเว้าปานใดแต่ว่าคันมักก็เข้ามาเบิ่งครับคันมักก็เข้ามาเบิ่งตัวนี้ผมว่าสำหรับผมเนี่ยคือสวยงามที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับผมนะสวยงามอีหลีครับผมเห็นแล้วคือผมประทับใจเลยช่วงโตกันยาว หูตั้งอีกต่างหากสีดำล้วนอีกต่างหากสามารถ คือสามารถขายได้ทุกตลาดนะครับผมกล้าบอกตรงนี้คือสามารถขายได้ทุกตลาด พี่น้องจะเอาไปปรับใส่ก็ได้นะครับถ้าพี่น้องมีหมูที่เป็นหมูอ่า หมูแคระอยู่แล้วนะครับผมผมแนะนำให้หาน้ำเชื้อเขาผสมหรือว่าถ้ามีพ่อพันธุ์ดูล็อกอยู่แล้วเอาพ่อพันธุ์ดูล็อกเขาผสมก็ได้ครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะต่อยอดไปได้นะครับแล้วก็เขาถ้าเป็นแม่ป่าอยู่แล้วนะครับเอาน้ำเชื้อดูล็อกผสมหรือว่าพ่อพันธุ์ดูล็อกผสม เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อดีที่สุดนะครับดีที่สุด โตโตโตเลยนะครับให้เบิ่งถ่าย กลมแบบเขาเอิ้นหยังก็ บักนาวตัดเลยนะครับถ่ายบักนาวตัดอันนี้ถ่าย ถ่ายแหลมนะครับถ่ายแหลมคือถ้าสะโพกแหลมขึ้นมาจังหน่อยนี่เบิ่งผอมไปเลยแหละครับแต่ว่าถ้าเป็นจังซี่ครับเบิ่งไหล่เลยครับเบิ่งไหล่ใส่กันเลย ครับ ให้เทียบโตต่อโตเลยนะครับอันนี้คือ ผมเริ่มเห็นช่องทางแล้วล่ะครับพี่น้องเอาไปต่อยอดได้นะครับบ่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 ห่วงครับตัวนี้ครับ ให้เบิ่งโตต่อโตเลย สำหรับพี่น้องที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มหรือว่าช่องทางการติดต่อก็คือเพจ Facebook หมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับซื้อขาย หมูป่านะครับถ้าเป็นแม่ อ่าจะขายยกเลิกเลี้ยงหรือว่าจังใดไปต่อบ่ได้ก็ค่อยโทรมาปรึกษากันนะครับหรือว่าทักมาที่เพจ หมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับสำหรับหมูใหญ่ผมบ่ได้รับซื้อครับแต่ว่าถ้าจะเลือกเลี้ยงอีหลีผมก็สามารถแนะนำพ่อค้าที่เพิ่นรับซื้อหมูปดได้นะครับ ฝากพี่น้องตัวนี้แต่ว่าถ้ายังกรณีหมูปดนะครับกรณีหมูปด ถ้ายังติดท้องอยู่แล้วผมบ่แนะนำให้ขายหมูปดนะครับ ลองโพสต์ขายเบิ่งก่อนครับถ้าเฮาขายหมูปด ผมก็เว้าได้เลยว่าราคาจะบ่คุ้มกันครับถึงและอีกอย่างพ่อค้าหมูปดเพิ่นก็จะบ่ได้รับซื้อดอกครับเพิ่นบอกมาจังซี่ถ้าเป็นหมูท้องเนาะครับในกรณีหมูท้องเสียดายครับ นี่แหละครับให้เบิ่งงามๆเลย ผมยืนเบิ่งตลอดเลยครับเนี่ย ห่างกันแค่ผมห่างกันแค่อาทิตย์นึงแหละผมย่างเขามาเบิ่งเนี่ยผมยังเห็นความแตกต่างเลยเนี่ยทั้งๆที่ หมูเนี่ยอายุเท่ากันเนี่ยแต่ว่าลักษณะ ความสวยงามอาจจะต่างกันหมูป่าก็จะมีลักษณะที่เด่นที่งาม เป็นในทางของหมูป่าเนาะแต่ว่าถ้าตอนนี้ของผมนะครับของผมผมเน้นในด้านที่เป็นหมูเนื้อนะครับหมูเนื้อคือเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่ใหญ่ไวจังซี่ครับให้ทดให้เร็วต่อการบริโภคหรือว่าการใช้งานให้ผลผลิตเฮาได้เร็วจังซี่ครับ ส่วนจำนวนโตผมยังบ่ได้ยังบ่ได้ฟิกว่าต้องได้จักโตนะครับแต่ว่าคือผมเห็นลักษณะ รูปร่างออกมาแล้วสวยงามอันนี้คือประทับใจผมนั่นแหละครับอันนี้คือประทับใจหลาย โอเคครับสำหรับมื้อนี้ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้นะครับอันใดที่เว้าบ่ถูกบ่ อัน เข้าท่าหรือว่าจังใดครับฝากพี่น้องติฝากชมหรือว่าอยากรู้ในส่วนใด น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับถ้าอยากรู้ในส่วนใด ผมจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ถูก ต้องแล้วก็พี่น้องอยากฟังนะครับ สำหรับมื้อนี้ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มขออนุญาต ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ